สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเด้อค่ะกินอาหารเช้ามื้อนี้หนาวเขามากินในบ้านค่ะ เขามากินในบ้าน หนาวมากข้างนอกเอาน้ำใส่อีก ซ้อนเดียวบ่ได้ใส่ซ้อนหลายเด้ ตอนนี้กี่โมงกี่ยามละ ประมาณบ่ถึง6 โมงหรอกพี่นี่มา ไม่ถึง6 โมงหรอก มันหนาวก็ต้องเข้ามากินในบ้าน มุมนี้ไม่มีโมเมนต์เท่าไหร่นะคะ มุมนี้โมเมนต์ไม่มีนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไหล <laughs> Mettre des fleurs avec.
Oui.
อยู่บ้านตัวเองบ่ได้อยู่โรงแรมเลยจ้าบุ้ย Moi j'ai dit c'est pas l'hôtel, c'est la maison.
<laughs> Oui, l'hôtel c'est bientôt. Avec un bon petit déjeuner.
แต่งหน้าแล้วเรียบร้อย
Goûte, c'est bon. C'est pas mal. Les petits gâteaux là-bas.
ซื้อเค้กมาจากคลองถม <laughs> บ่มีโอกาสจะได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะมีแต่ยากเด้มื้อนี้ก็ว่าไปงานศพเพิ่นเนาะตื่นเช้ามามื้อเช้านี่ตื่นตี 4 4 heures se lever 4 heures et quart เนาะ
T'as bien dormi? Dormi toute la nuit cette nuit. Super.
นอนดีเมื่อคืนนี่บ่ตื่นจักเทื่อก็เลยมีแรงในการออกกำลังกายมื้อเช้านี่ออกได้477นะที่รัก 77นะ sept เก็ด 477 477 ดีอยู่ออกกำลังกายแล้วก็ได้เราสามารถสิกินได้หยังได้แบบว่า เกินร่างกายเราต้องการได้นิดหน่อยเนาะคือจังซี่นั่นล่ะจ้ะอาหารเช้า มื้อวานได้451มื้อนี้ได้477 Je marchais 51 minutes à 10, monter 10.
Ah ouais?
Et puis vitesse c'est 102 à la longue.
Mhm. Bah ça, c'est vraiment une très bonne moyenne alors, ouais.
Mhm.
Mm. Ouais, 10, c'est bien.
Ouais.
Ouais. Moi, je fais 8 et 12. Je change 8 et 12.
Tu changes un peu. พี่นี่เอา ขึ้นเขานี่ เอา10ความเร็วเอา5.2ไม่ยดไม่หย่อน ไม่ลดไม่หย่อนเด้ ก็เลยได้477แคลอรี่ที่ตัวเป้าหมายตัวเองให้มันได้ประมาณนี้เนาะ ให้มันได้ประมาณนี้เด้ เพราะว่าบ่อยากให้หลุดก็นั่นก็เลยเอา51นาที 51 คือ51นะคะ ภาษาฝรั่งเศส 51 หรือ 51 เนาะ On peut dire les deux.
Ouais. Ça dépend si c'est masculin ou féminin, ce qu'on dit.
Ah, d'accord. อ๋อ51นี่ก็ใช้กับ masculin 51 fait avec masculin.
Non, alors 51, c'est féminin. Par exemple, 50,
Ah, 51 ใช่ไหม
51 minutes, 51,
Minute.
51,
การที่พูดว่า51หรือ50 51คือ51 51ก็51เหมือนกัน แล้วแต่เราจะพูดในของสรรพนามที่เป็น หมวดผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ Ça dépend on parle le nom à quelqu'un devant parler.
51 minutes et puis 51, 51.
มัน มี
Prends tout, prends tout.
มันมีเพศหญิงเพศชายเด้การพูดภาษาฝรั่งเศส <laughs> มันเป็นจั่งซั้น ก็อธิบายให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะจ้ะเพราะว่า บางคนก็อยากจะรู้เนาะภาษา ถึงจะไม่ใช่เป็นภาษาฝรั่งอังกฤษ แต่บางคนก็อยากจะรู้ถึง profondeur profondeur คือ ลึกๆ profondeur ลึกๆ <laughs> พี่นี่ใส่ภาษาหลายๆได้มื้อนี้ กินอยู่ในบ้าน เพราะว่ามันหนาว หนาวไป21องศา 21 minutes 21 degrés
Voilà, 21 minutes, 21 degrés, parce que c'est une minute et un degré.
21 degrés
Il y a une différence
มันมี <laughs>
entre le féminin et le masculin.
โอ้ c'est difficile นะ เป็นภาษาที่แบบว่ายากอยู่นิดหน่อย เพราะว่ามันต้องใส่กับ masculin masculin คือเพศชาย féminin คือเพศหญิงพุ่นเด้ ภาษาฝรั่งเศสค่ะ การใส่ภาษาเนาะสามีว่าปล่อยให้พี่นี่กิน อืม
Mon amour. Toi, t'es généreuse, t'as pas ce problème-là.
เนาะ เนาะ เราบอกว่าพี่นี่เนี่ยมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สำหรับสามีหรือคนข้างๆสิกินหยังก็สร้างพี่นี่สิแบ่งปันไว้ให้สามีถึงสิน้อยสิหลายก็แบ่งให้แต่ว่าเราบ่ได้ ตัวสิ un peu เหมือนกับว่าเธอ tu penses pas des fois เนาะ
Alors moi, c'est un problème que j'ai, et puis vraiment, je m'excuse. Par exemple, c'est pas de ma faute, chouchou. Vraiment, je m'excuse, quoi. C'est pas de ma faute. Par exemple, hier, je coupe le durian, mais je te propose pas que tu goûtes. Et ça, pour moi, c'est grave, parce qu'après,
Après, je pense
je regrette, et puis,
มื้อ วาน
je peux plus rien faire, quoi.
มื้อวานเพิ่นกินทุเรียนเพิ่นบ่ถามว่า
Mm.
เมียสิกินนำ บ่
Donc, c'est pas de ma faute.
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขามันเป็นการที่ชินในการใช้ชีวิตคนเดียว Toi t'as l'habitude de vivre toute seule เนาะ เนาะ
Ça, c'est un problème que j'ai eu dans l'enfance parce que j'étais seul, j'étais fils unique.
เขาเป็นลูกชายคนเดียวเขาไม่เคยแบ่งให้ใครเขาก็เลยไม่ถามพี่นี่ว่า อันกินบ่ทุเรียนเพิ่นกินนะมื้อวานนี้ <laughs> มาคุยนิดๆหน่อยๆสิละค่ะมื้อนี้เนาะโอเคค่ะสาวอุดรคนโก้พี่นี่เมียฝรั่งก็สิได้จบคลิปในการกินอาหารเช้ามื้อนี้กับสามีอยู่ในห้องครัว ที่หรูหราฝาคั่งบ่ใครเข้ามาได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นหนาวเพิ่นอยากเข้ามาค่ะโอเคค่ะคลิปละคำค่ะ FC ค่ะคลิปละคำพี่นี่สิบอกว่าคลิปละคำ51ภาษาฝรั่งเศสว่า 51 ต้องใช้กับเพศชายนะคะถ้า50 51เป็นเบ้ากับผู้หญิงผู้ใช้กับผู้หญิงนะคะเพศเป็นสรรพนามเป็นผู้หญิงก็คือ 51 นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อ FC ค่ะคิดฮอดทุกคนเด้อบ๊ายบายบ่ได้ไลฟ์สด